ไม่ดูไม่
อาจารย์เขาบอกเข้าไปไม่ได้ไง
ไม่มีอะไรแล้ว
จริงเข้ามาแบบนี้ก็ไม่ได้แล้ว อ๋อ มันไม่ได้ มันคือไม่ มันไม่ใช่ คือไม่ใช่อาจารย์
นี่ของพระแท้
คือเข้าไปไม่ได้ คือเข้าไปไม่ได้ เออ บอกว่าขนาดอาจารย์บุญหลายเข้ามายังเข้าเขตไม่ได้เลย
ดูพนันนิดหน่อย
มันจะมาดูได้ยังไง แม่ชีอยู่นี่มา 5-6 ปีแล้ว
อะไร
เข้าไม่ได้ก็คือเข้าไม่ได้ค่ะอาจารย์
อ้าว พระเจ้าวาดนะ
ก็รู้ว่าเขตเจ้าอาวาสคือตรงโน้น อันนี้มันคือเข้าไม่ได้ มันเป็นที่พักของผู้หญิง
เราจะไม่คิดก็มันหาไม่เจอ
เข้าไม่ได้คือเข้าไม่ได้ค่ะ มันไม่สมควร
เออ เจ้าอาวาสอะ
ก็รู้ว่าเจ้าอาวาสค่ะ ก็รู้ว่าเจ้าอาวาสค่ะ แต่ว่าเข้าไม่ได้คือเข้าไม่ได้
เออ เจ้าอาวาสเข้าไม่ได้ ไม่ได้
อ้าว ก็เข้าไม่ได้ไง มันเขตของห้องผู้หญิง อ้าวอาจารย์ นี่ถ่ายวิดีโออยู่นะ
อ่ะ
งั้นจะโทรหาอาจารย์บุญหลายเข้ามานะ
โอเค เดี๋ยวกูจะเอา
หลักฐานพร้อม อาจารย์
เออ
เข้าไม่ได้คือเข้าไม่ได้ คือมันห้องของผู้หญิง
เออ มีอะไรอ่ะ
ขนาดแม่ชียังไม่เคยเข้าไปห้องอาจารย์เลย
จ้างไม่ยากครับ แต่จะขัดจะถุยได้ป่ะ
เต็มพร้อมค่ะ เดี๋ยวส่งให้พระอาจารย์บุญหลายเลย
เออ ดูแป๊บนึง ดูสิ
ดูอะไร ไม่ดู ไม่เกี่ยวกันค่ะอาจารย์ ไม่เกี่ยวกัน
ดูไป รู้จักเจ้าอาวาสไหม
เอา รู้จักเจ้าอาวาสก็อยู่นู่น ไม่สมควรที่เข้าห้องผู้หญิง
นี่ นี่
นี่ นี่หลักฐานพร้อม
เออ เอาสิ
อาจารย์คุยแบบนี้ไม่เหมาะสม ให้เกียรติกันด้วย หลักฐานเต็มที่เลยค่ะ อาจารย์บุกรุกห้องผู้หญิง มันไม่สมควร ไม่ให้เกียรติกันเลย ไม่รู้จักผู้หญิงผู้ชายเลยอะ เอาภาพวิดีโอให้ใครดูเขาก็มองว่าไม่เหมาะสม